ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เรามีอะไรที่พิเศษสุดๆมานำเสนอ นั่นคือเฮลิคอปเตอร์โจมตี RooivaIk รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความแม่นยำและเทคโนโลยีการรบล้ำยุคที่ได้รับการออกแบบมาใหม่หมดจด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สนใจด้านการทหารหรือชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย บอกเลยว่าวิดีโอนี้ไม่ควรพลาด มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ RooivaIk สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิม โครงสร้างภายนอกผลิตจากวัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาและสามารถดูดกลืนคลื่นเรดาร์ได้ ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายของตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมและโครงสร้างที่ต่ำ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์ได้ดีขึ้นผิวภายนอกเคลือบด้วยสีดำด้านตัดกับลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์เล็กน้อย ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและล้ำยุคอย่างลงตัว ที่น่าสนใจคือระบบติดตั้งอาวุธสามารถพับเก็บเข้ากับลำตัวได้ เพิ่มความคล่องตัวและลดแรงต้านอากาศขณะบิน อีกจุดเด่นคือใบพัดหลักคู่แบบ ห้า ใบ ซึ่งออกแบบมาเพื่อลดเสียงและเพิ่มแรงยกได้อย่างยอดเยี่ยม มาดูกันว่าเจ้าสัตว์ร้ายลำนี้ทำอะไรได้บ้างเมื่ออยู่บนฟ้า RooivaIk สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์คู่ ที่ให้พลังรวมมากกว่า สามพัน แรงม้าชาฟอร์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วเดินทางประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำแม้ในสถานการณ์คับขันบินได้สูงสุดถึง หกพัน เมตร และมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ตรวจจับภูมิประเทศและระบบมองกลางคืนขั้นสูง ทำให้สามารถบินต่ำในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างปลอดภัย ระบบอาวุธและการเล็งเป้าถูกออกแบบใหม่หมด โดยใช้แนวคิด modular สามารถเปลี่ยนโหลดอาวุธได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีปืนกลหรือชุดสอดแนมตามภารกิจ เข้ามาดูภายในกันบ้างครับ cockpit ของ RooivaIk สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจจริงจัง โดยมีที่นั่งสำหรับนักบินและพลยิงแบบเรียงกัน พร้อมเบาะเสริมพิเศษลดแรงกระแทก เพิ่มความสะดวกสบายในระหว่างภารกิจยาวนาน หน้าจอการควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด มีทั้ง เอช ยู ดี สองชุดหน้าจอติดหมวกนักบิน และหน้าจอสัมผัสกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆ ระบบทั้งหมดสามารถสั่งงานด้วยเสียง ทำให้ไม่ต้องละมือจากการควบคุมเครื่อง หนึ่งในไฮไลท์ของห้องนักบินคือผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลสนามรบ วางเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดและแนะนำเป้าหมายที่ควรจัดการก่อนแบบเรียลไทม์ เสมือนมีนักบินฝีมือดีอีกคนอยู่ข้างๆตลอดเวลาด้านพื้นที่จัดเก็บมีอย่างจำกัดตามสไตล์เฮลิคอปเตอร์รบ แต่มีช่องเก็บอุปกรณ์ภารกิจแท็บเล็ตเข้ารหัสและชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินอย่างครบครัน พูดถึงราคากันบ้างครับแน่นอนว่าเจ้า RooivaIk สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ของราคาถูกโดยราคาขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้งอาวุธและระบบต่างๆเริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐและอาจพุ่งขึ้นไปเกิน